ห้ามห้ามเถียงกรรมการด้วยนะ ถ้ากรรมการให้คะแนน โอเคไหม
โอเค
จะยอมรับความจริงไหม
ต้องยอมรับความจริงด้วยนะ เข้าใจไหมครับ
เข้าใจ
โอเค ครับ สวัสดีครับน้องๆ วันนี้ก็มาพบกับมาวินและคุณแม่เหมือนเดิม เดี๋ยววันนี้เราจะมาระบายสีปูนปลาสเตอร์ให้น้องๆดูเนาะ อ่า
มาวินดูซิของมาวินมีอะไรบ้าง
อ่า ของมาวินมีอะไรบ้างลูก
ไดโนเสาร์
ตัวแรกคืออ่ะหยิบออกมาเลยลูกอ่ะ
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์หยิบออกมา
แล้วก็ ไดโนเสาร์ตัวที่สอง
ไก
ดูดิ
่
ไก่ครับ
ไก่ตัวนี้ไก่นะน้อง
วางครับ อ่ะ
ตัวที่สามคือ
ๆ ตัวที่สามคือ
สับปะรด
สับปะรด
สับปะรดอ่ะ
สับปะรดก็มีอยู่สามชิ้นเนาะ
ของแม
อ่ะของคุณแม่ล่ะ
่
มีอะไรบ้าง
ของแม่มีกบ
มีกบ
มีสิงโต
มีสิงโต
แล้วก็มีรถ
มีรถนะครับน้องๆ
มี
มีรถอ่า
อ่ะ
สี
มีอย่างละสามชิ้นนะ
แล้วก็มีสีไม่เหมือนกัน
มีสีอะไรบ้างลูก
ของหนูมีสีม่วงสีฟ้าสีชมพูสีเหลืองสีส้มสีเขียว
อ่าสีว้าวลองแกะสีเลยอ่ะ
อ่า ของแม่มีสี
คุณแม่มีสีอะไรบ้างครับ
น้ำเงินสีขาวสีดำสีแดงสีเหลืองสีเขียว
สีเขียวอ่านี่ก็นี่ก็คืออุปกรณ์ก็มีน้ำมีทิชชู่แล้วก็
แปรง
การอ่า
อ่ะมา
ระบายสีอ่าเดี๋ยวให้คุณแม่แกะสีให้น้องมาวินนะครับ
เดี๋ยวมาวินเลือกมาหนึ่งตัวนะ
หนู
ว่ามาวินจะเอาตัวไหนโอเคไหม
ไหนตัวไหนมาวินจะระบายก่อนนะตัวไหน
โอ้
อ่ามาวินก็เลือกเป็นไดโนเสาร์นะครับน้องๆ
ในชุดเขาก็จะมีสีมีภูกันมาให้นะคะน้องๆ
อืม
แบบนี้นะ
แกะจะแกะยากหน่อยนิดนึง
ยากหน่อย
มันเป็นพลาสติก
ใช่
เป็นอะไรนะ
อ่ะ
เป็นพลาสติก
เป็นพลาสติกเป็นซีลมานะกัน
ว้าย
โอ้โห
กันกันสีมันแห้งกันความชื้นกันว่าลมมันเข้าได้เนาะ
ได้ไหมเนี่ยอือ
อ่ะคุณแม่ก็แกะแล้วครับน้องๆ
พอแล้วมั้ง
ตอน
นี่
สี
เดี๋ยวดิรอกันก่อน
เดี๋ยวให้แม่แกะก่อนให้แม่แกะก่อนใจเย็นใจเย็น
รอกันก่อนครับมาวินเรื่องอะไรไดโนเสาร์เหรอ
ใช่เดี๋ยววันนี้จะมาระบายโชว์คนละหนึ่งตัวให้น้องๆได้ดูกัน ดูซิว่าใครจะระบายสวยกว่ากันระหว่างมาวินกับคุณแม่เตรียมพร้อมยัง
อืม
พร้อมยังวินพร้อมยัง
นี่แม่เปิ้มแล้ว
พร้อมแล้วแต่แม่ยังไม่พร้อม
ก็เลย
อ่ะแล้วเวลามาวินเปลี่ยนสีมาวินต้องล้างภูกันแล้วเช็ดนี่นะ
พอแล้ว โอเค
แม่เอา
แม่ตัวไหนเอ่ย
สิงโต
เดี๋ยวให้แม่เลือกเองสิ
เอาสิงโตแล้วกัน
อ่ะสิงโต
แม่เอาสิงโตนะ
งั้นหนูเอาไดโนเสาร์
โอเค
อ่ะมาวินเอาไดโนเสาร์อ่ะโอเคเริ่ม
เริ่มเลย มาวินอันนี้
นะครับน้องๆตอนนี้มาวินได้ระบายแล้วนะครับ
อันนี้ต้องเป็นสีอะไร <laughs> มาวินบอกแม่หน่อยหัวสิงโตเป็นสีอะไร
เริ่มแล้ว
ตรงตรงผมนี่เหรอ
เหลืองได้ไหมครับ
เออ เอาส้มแล้วกัน
โอเคมาวินบอกแม่ให้เอาสีส้ม
ส้มงั้นขอยืมสีหน่อยนะ
โอเค
โอเค ใครไม่มีสีอะไรก็แบ่งกันนะ
แบ่งแบ่งกันแบ่งกัน แม่ ระบาย ระบายสีส้มที่หัวสิงโตก่อนนะครับ
เป็นขนเป็นแผงคอของมัน
น้องมาวินก็ ระบาย สีเหลืองที่ อะไรนะครีบไดโนเสาร์
ตากับแผงหลัง
ตากับแผงหลังของไดโนเสาร์ นี่นี่ คุณแม่ล่ะคุณแม่ล่ะ นี่ อ้าวคุณแม่ก็ระบาย สีส้มที่หัวสิงโตไปได้เยอะแล้วครับน้องๆเห็นไหมเห็นไหม อ่ะน้องมาวินได้เยอะหรือยัง โอ้โห จะเสร็จสองแผงแล้วครับสองขี้หลังใช่ไหมมาวิน
ใช่
โอ้โหตั้งใจมากเลยครับ ตั้งใจมากเลย ดูดิน้องๆ ชุดอุปกรณ์สีเราก็ไปซื้อมาจากร้านหน้าหมู่บ้านนี่เอง
สามตัวยี่สิบบาทนะคะ
สามตัวยี่สิบบาท
ใช่ไหม
เออ รับรีวิวสินค้าด้วยเนาะมาวินเนาะ มาวินรับรีวิวสินค้า แล้วก็ ของเล่นต่างๆอ่าโฆษณาไปด้วย
สีดำระบายอะไร
<laughs> อ่าเรามาวินจะใช้สีดำระบายอะไรมาวิน
ระบายค่ะ
ระบายหางเป็นสีดำคนละสีกันก็คีบเหรอ ใช่ไหม อ๋อ
หนาหลัง
อืมน้ำมันน้ำข้างหลัง
หนาตรงหาง
เอาสวยเนี้ยลองดูที่ใครเสร็จเสร็จแล้วใครจะสวยกว่าใคร ระหว่างแม่กับมาวินใช่ไหม
โอ้ย
มาวินมั่นใจไหม
น้ำ มั่นใจ
มั่นใจว่า
ว่าจะ ต้องทำได้
ว่าจะต้องทำได้ว่าจะต้องสวยกว่าคุณแม่ใช่ไหม
ใช่
เออ อ่าไหนจุ่มสีอ่าตอนนี้น้องๆก็เวลาสี สีมันเปื้อนอ่าผู้กันก็ต้องมาจุ่มน้ำแล้วก็มาสับๆกับทิชชู่ให้มันแห้งเพื่อจะจุ่มสีอื่นเดี๋ยวสีมันจะไปปนกับ สีอื่นแล้วก็จะเป็นสีมันจะเพี้ยน อ่าก็ระบายสีเขียวนะครับน้องๆระบายสีเขียว ดูคุณแม่หน่อยคุณแม่ไปถึงไหนแล้ว
หัวเสร็จแล้ว
อ่าคุณแม่หัวเสร็จแล้วนะครับ หัวสีส้มสิงโตหัวสีส้มเสร็จแล้ว ครับน้องๆตอนนี้มาวินก็ระบายสีเขียวกับสีเหลืองแล้วเริ่มสวยแล้วครับน้องๆดูดิ
มาวินครับ เอาหูสีอะไรดี
เหลือ
สวยไหม
เหลืองเหรอ
สวยไหมน้องๆสวยไหมสวยไหมสวยไหมไหนสีไหนไหนสีไหน
ใช่ปะเนี่ย ใช่นะ มาวินบอกว่าให้ระบายหูสีเหลือง
เอาหูสีเหลืองนะวินบอกสิงโตให้หูสีเหลืองให้ อ่า นี่ครับน้องๆอันนี้ของของของคุณแม่นะ สิงโต หัวสีอะไรนะสีส้มหูสีเหลือง
หูสี หูสีเหลือง อันนี้
สิงโตที่ไหนไม่รู้
อันนี้เอาตามที่น้องมาวินบอก
เอ่อตาม ตามน้องมาวินบอกมาวินบอกว่าสีนี้ ดูของมาวินสวยแล้วว่าสวยแล้วนะน้องๆดูดิ
เออ
เออสวยแล้วนะครับ ตัวจะเป็นสีเขียว ครีบหลังมันจะเป็นสีเหลืองใช่ไหม
ใช่
ใช่ อ้าว เกือบจะเสร็จแล้วเดี๋ยวดูตอนเสร็จนะ อ่าระบายไปเรื่อยๆนะครับน้องๆ ครับน้องๆตอนนี้มาวินก็ตั้งใจ ตั้งใจมาก กลัวออกมาไม่สวยเหมือน กลัวแพ้คุณแม่ใช่ไหมมาวิน
ใช่
คิดว่าชนะไหม
คิด
ชนะเลยใช่ไหม
ว่าอะไรน้ำอะไรเนี่ย
เอ้ย นี่ครับน้องๆใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว
ตัวมันเอาสีอะไร
คุณแม่ไปถึงไหนแล้วไม่รู้
อ๋อแม่รู้แล้วตัวเอาสีนี้ของมาวินดีกว่า เนี่ยเนี่ยอันเนี้ยสีอะไร
สีเหลือง
เหลืองอ่อนเหรอ
เอาอย่าแกล้งกันนะห้ามแกล้งกันนะ ห้ามโกงกันด้วยนะครับห้ามโกงกันนะครับมีกติกาอยู่นะครับ
โอ้ยทำไมตามระบายยากจังตา
เอาละครับ ตอนนี้ของมาวินรู้สึกจะ ไปได้เยอะแล้วนะน้องๆของมาวินจะไปได้เยอะกว่าแล้วนะตอนเนี้ย ใช่ไหม มาวินสู้ๆนะ อืมสวยแล้วครับไดโนเสาร์เริ่มสวยแล้ว ครับของแม่ก็ ระบายที่จมูกแล้วนะครับจมูกเป็นสีแดง จมูกเป็นสีแดงนะครับ สิงโตตัวนี้น่ารัก น่ารักมากน้องๆ
อุ้ย
ปากก็สีแดงด้วย
เขียนลิปสติกอ่ะ
ของมาวินไปถึงไหนละโอ้ยของมาวินใกล้จะเสร็จแล้วนะน้องๆของมาวินใกล้จะเสร็จแล้วเนี่ยดูดิ ของมาวินต้องชนะคุณแม่แน่ๆเลย อาจจะชนะ ครับน้องๆของมาวินใกล้จะเสร็จแล้วมาวินบอกว่าใกล้จะเสร็จแล้วอีกนิดเดียว
เฮ้ย
เหลือส่วนไหนบ้างมาวินเหลือส่วนไหนบ้างลูก
เรือนสู่คีบตรงนี้
ส่วนไหนนะ
ส่วนคีบขาวๆ
เหลือครีบขาวๆนะครับน้องๆเดี๋ยวให้มาวินเก็บสีอีกนิดนึง คุณแม่เหลือเยอะกว่านะคุณแม่เหลือเยอะ งานนี้น่าจะมาวินน่าจะชนะ ใช่ไหม มาวินน่าจะชนะนะครับน้องๆ
เสร็จแล้ว
ไหนเสร็จไหน กรรมการยังไม่เสร็จนี่นี่ตรงนี้ยังระบายไม่ไม่หมดเลยเขาเนี่ยเหลืองๆเก็บหน่อยเนี่ยเก็บหน่อย
เขียวเขียว
ใช่เหลืองๆเขียวๆเออตรงไหน
ตรงไหนที่มันเป็นที่สีขาวอะลูกเก็บพยายาม
ตรงไหนเป็นพื้นที่สีขาวก็ระบายให้มันหมดลูก
พยายามเก็บให้หมด
ให้มันครบ ใจเย็นชนะอยู่แล้วเนี่ย ครับน้องๆ ใกล้จะเสร็จมาแล้วน้องๆใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
หนูหนูว่า
ยิ้มแล้วครับยิ้มแล้วครับยิ้มแล้วคิดว่าคิดว่าชนะแน่นอนนะครับ มาวินคิดว่าชนะแน่นอนเลยใช่ไหม
เออ
เอาละครับ ใกล้แล้วใกล้แล้วเดี๋ยวของคุณแม่หน่อย
แม่ต้องเร่งมือแล้ว
เอาละครับทางคุณแม่เร่งแล้วนะครับ
หืม
แม่อ้วนเร่งแล้วเร่งเต็มที่เลย กลัวแพ้กลัวแพ้มาวินนะครับ พยายามเน้นแต้มสีเหลืองเต็มที่เลย โอ้แต่สวยนะสวยนะสิงโตสวยมาก สิงโตหัวสีส้มนะครับ น้อง
หันมาให้ดูหน่อยดิ
นี่
เฮ้ย
น่ารักอ่ะ
อ่า
น่ารักเหรอ
เหมือนแมวเลย
เหมือนแมวเลยเหรอ
เหมือนแมวเลย จะเสร็จได้ยัง ใครจะเสร็จก่อนนะ
อุ้ย
จะเสร็จก่อนนะ
อะไรอ่ะ
เอาของมาวินจะเสร็จแล้วเนี่ย ของมาวินอะ
มั่นใจยัง
มั่นใจ
มั่นใจยังว่าสวยแล้ว
ใจเดี๋ยวจะให้คะแนนนะ
มั่นใจ
คะแนนเต็มสิบนะ คะแนนเต็มสิบ โอเคไหม
โอเค
ห้ามห้ามเถียงกรรมการด้วยนะถ้ากรรมการให้คะแนนโอเคไหม
โอเค
จะยอมรับความจริงไหม
ต้องยอมรับความจริงด้วยนะเข้าใจไหมครับ
เข้าใจ
โอเค
ใกล้จะอีกนิดนึง
เราเราก็ใช้เวลาที่เหลือเก็บเก็บส่วนที่มันไม่เรียบร้อย ใช่ไหม ส่วนไหนที่มันไม่เรียบร้อยเราก็เก็บเก็บเก็บเพราะมันยังมีเวลาเหลืออยู่
นะ นะนะ น้ำมันสีน้ำตาลส้มๆ
งานสีมันก็จุ่มไงก็ล้างพู่กันก็ ก็เป็นสีต่างๆ
ใกล้
โอ้ยคุณแม่ใกล้จะเสร็จแล้วนะเวน นี่ ดูครับน้องๆสวยไหม สวยไหมเนี่ย แม่ ของน้องมาวินก็สวยมากนะครับ ดูดิ ครับใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้จะหมดเวลาแล้วครับ มาวินสู้ไหม
สู้
ไหนชูสองนิ้วดิ สู้สู้โอ้โหมาวินบอกสู้ๆนะครับ
ขอยืมสีหน่อยนะ
อ่ายืมสีอีกแล้วยืมสี
อยากได้สีฟ้า
เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อตัดคะแนนคนยืมสีกัน
แม่ก็
ใช่ไหมเดี๋ยวพ่อตัดคะแนนใช่ไหมเวียน
ไม่ของแม่
เก็บสินี่เก็บเสร็จแล้วเหรอเสร็จแล้วเหรอเสร็จแล้วใช่ไหม
อืม
เสร็จยัง
หนูเริ่มเอ้ย ยัง
เฮ้ยตรงไหนสีที่มันไม่บอกบอกให้เก็บไงเก็บให้มันเรียบร้อย
เก็บเก็บเก็บ
เดี๋ยวพ่อหักคะแนนนะ คะแนนเต็มสิบเดี๋ยวพ่อจะให้คะแนนเท่าไหร่
เอง
ครับน้องๆตอนนี้คุณแม่ก็ระบายที่ฐานสิงโตแล้วนะฐานสิงโตเป็นสีอะไรคุณแม่
สี ฟ้า
สีฟ้าฐานน้ำเงินฐานสิงโตเป็นสีฟ้าครับอ้าว มาวินเสร็จยัง
ไดโนเสาร์
ของมาวินเสร็จยังครับ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วนะ อ่าเดี๋ยวพ่อนับถอยหลังนะครับจะหมดเวลาแล้ว สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์อ่ะวางวางครับวางครับ เอาครับน้องๆเดี๋ยวมาช่วยคุณพ่อตัดสินนะครับว่า อ่าตุ๊กตาสองตัวเนี่ย ใครจะชนะระหว่างคุณแม่กับ น้องมาวิน อ่าเดี๋ยวมาช่วยให้คะแนนนะครับน้องๆไหนเอามาดูหน่อยสิ อ่าเดี๋ยวเราให้คะแนนของคุณแม่ก่อนนะครับ นี่คุณแม่เป็นเป็นตัวนี้นะครับ อ่าน้องๆว่าเท่าไหร่ อ่าเดี๋ยวพ่อให้นะดูแล้วนะดูหมุนหมุนรอบหน่อยสิหมุนรอบหน่อยสิ อ่ายังมีสีขาวๆอยู่เหลือหน่อยนะ เออเอาไป
ระบายไม่ทัน
เอ่อสิบคะแนนก็เอาไป แปดละกันนะ คุณพ่อให้แปดแปดคะแนนเต็มสิบครับเอออ้าวคิวต่อไปของมาวินบ้างยกขึ้นมา โอ้น้องวินอ้าว ของมาวินนะครับน้องๆให้เท่าไหร่ดีเอ่ย นี่มีสีขาวเหลืออยู่นะไม่ได้ระบายเห็นไหมเห็นไหม พ่อบอกให้เก็บให้ดีเห็นไหม คะแนนเต็มสิบก็จะให้น้องมาวิน อ่าแปดเท่ากันแล้วกันกับคุณแม่ โอเคนะ
โอเค
โอเคก็สรุปว่าวันนี้ อ่าน้องมาวินกับคุณแม่ก็ อ่า ได้คะแนนแปดคะแนนเต็มสิบเท่ากันนะครับ อ่าครับน้องๆก็จบคลิปแล้วครับระบายสี อ่าแม่กับน้องมาวิน เดี๋ยว ฝากน้องๆติดตามชม ในคลิป YouTube ของ MawinStory Channel อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน ด้วยนะครับอ้าวบ๊ายบายน้องๆครับสวัสดีครับ